เรานำลวด สิบหก สองสอง Nickel Titanium มาเปรียบเทียบกับ สิบเจ็ด สองสอง Thermal Activated Nickel Titanium เราจำลองสถานการณ์ฟันบิดงอบิดซ้อน ด้วยการนำลวดมาบิดงอเหมือนใส่ Mechanical Stress เราพบว่าลวด Nickel Titanium ปกติจะคืนกลับรูปฟอร์มเดิมทันที แต่ขณะเดียวกันลวด Thermal Activated Nickel Titanium เมื่อเราใส่ Stress หรือแรงบิดเข้าไป สิ่งที่เราเห็นได้ก็คือลวดยังคงสภาพบิดงอระดับหนึ่ง นั่นบ่งบอกถึงคุณสมบัติของ Thermal Activated Nickel Titanium ที่มีคุณสมบัติ Super Elasticity แต่คุณสมบัติของ Thermal Activated Nickel Titanium ยังมีคุณสมบัติอีกอย่างคือ Shape Memory เราจำลองเหตุการณ์ด้วยการใส่น้ำอุ่น เข้าไปในลวดที่อุณหภูมิห้อง สิ่งที่เราพบเห็นคือลวดมีการคืนกลับสู่สภาวะฟอร์มเดิมที่เป็น Original Form arch form เดิม นี่คือคุณสมบัติที่ดีของ Shape Memory ดังนั้นจากการทดลองนี้ส่งผลให้เห็นว่าเมื่อเรานำลวด Thermal Activated Nickel Titanium ไปใส่ในช่องปากที่มีการบิดซ้อนของฟัน ลวดจะพยายามบิดงอเพื่อเข้าไปในส่วนของฟันที่ซ้อนเกได้อย่างนุ่มนวล แต่ในขณะเดียวกันอุณหภูมิห้องกับอุณหภูมิร่างกายที่สูงขึ้น จะทำให้ลวดค่อยๆ คืนกลับตัวเองอย่างช้าๆ มาสู่ Original Form นั่นคือลวดจัดฟัน Thermal Activated Nickel Titanium จะส่งแรงเบาๆ แบบต่อเนื่องหรือ Light and Continuous Force ซึ่งเป็นแรงที่ฟันต้องการจากลวดจัดฟัน